พี่ท่านนี้นะครับสงสัยนะครับสอบถามว่า พนักงานอัยการเนี่ยส่งสำนวนกลับให้ สถานีตำรวจนะครับสอบสำนวนเพิ่มเติมหมายความว่าอย่างไรนะครับ ทำไมนะครับอัยการถึงต้องส่งสำนวนกลับให้พนักงานสอบสวนนะครับสอบเพิ่มนะครับ มีหลายเหตุผลนะครับที่ทำให้พนักงานอัยการเนี่ยต้องส่งสำนวนกลับไปให้ตำรวจสอบเพิ่มเติมนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นเนี่ยพยานหลักฐานนะครับยังไม่เพียงพอนะครับพยานบุคคลพยานวัตถุ นะครับหรือว่า เอกสารที่รวบรวมมานะครับอาจจะยังไม่หนาแน่นพอที่จะพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้อย่างชัดเจนนะครับทำให้เกิดข้อสงสัยนะครับหรือว่าช่องโหว่ในคดีนั่นเองนะครับข้อเท็จจริงบางประเด็นนะครับมันยังไม่ครบถ้วนนะครับยังไม่มีประเด็นสำคัญบางอย่าง ที่ยังไม่ได้มีการสอบสวนหรือยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับซึ่งอาจส่งผลต่อรูปคดีนั่นเองนะครับคำให้การไม่สอดคล้องกันคำให้การของพยานแต่ละปากนะครับหรือคำให้การของจำเลยเองนะครับอาจจะมีข้อขัดแย้งกันบ้าง นะครับและยังไม่มีการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาข้อสรุปในประเด็นนั้นๆนะครับ ขาดการสอบสวนบางประเด็นสำคัญนะครับการสอบสวนอาจละเลยประเด็นสำคัญบางอย่างที่จำเป็นต่อการดำเนินคดีนะครับหรืออาจมีพยานบุคคลสำคัญที่ยังไม่ได้สอบปากคำนะครับและ หลักๆเลยนะครับเพื่อความยุติธรรมและรอบคอบนะครับพนักงานอัยการนะครับมีหน้าที่ พิจารณาคดีอย่างรอบคอบนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าในการฟ้องคดีเนี่ยเป็นไปอย่างความยุติธรรมนะครับและมีโอกาสที่ชนะคดีสูงในชั้นศาลนะครับการส่งสำนวนกลับมาทบทวนเนี่ยและเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปเนี่ยนะครับเหตุผลที่ทำไมต้องส่งสำนวนให้ตำรวจเนี่ยสอบเพิ่มเติม